นี่ครับอีกตัวหนึ่งตัวที่เด็ดตัวนี้นะครับ
ตัวนี้บาหลองเก่ง
ตัวนี้ชื่ออะไร
มันชูไปดูหลงเต้
ประดูหนองเต้
มาดูหลองเต้หลองเต้หลองเต้ไอ้พวก
อ๋อประดูรองเต้ นะครับเป็นวัวจากไหนกันเนี่ย
ตัวนี้ ซื้อจากเพชรมา
เพชรบุรีเนาะ
ครับ
ได้มานานนะครับเนี่ย
ได้มา2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วเนาะเป็นไงผลงานเขา
ครับ ก็บาหลองก็ยังไม่แพ้ใครเลย
บาลองยังไม่เคยแพ้กันเลย
ครับ
กี่ไฟต์ละ
ก็ ร่วม10แล้วแหละ
รวม10
ครับ
โอ้
ก็ถามเบอร์หัวเจ้าเดียวไง
โหพูดง่ายคือ
ถ้าว่าหลานได้สนุกสนุกก็ถามมันตั้งมันนะ
ตั้งมันเลยพูดง่าย
ครับแต่เพิ่งมาโดนมึงเป็นโยกกันเล่นนะเล่นเลยเข่าทอด
ส่วนใหญ่ อ๋อ
เนี่ยหายแล้ว
มันถอดเพราะเล่นกันนะวัวเล่นกันก็เลยถอด
ที่บ้าน ที่บ้านเนี่ยครับ
นานยังเขาถอดนะ
พอได้สักเกือบ2 เดือนแล้วเดือนกว่า
เกือบ 2 เดือนแล้ว
ครับ
ตอนตั้งแต่2 เดือนมานี่ก็ยังไม่ได้ลงเนาะก็รักษาเขาอยู่เนาะ
ครับ
สนามล่าสุด
ไปทำที่หุบตะโคดเนี่ยที่วัดงานุใกล้ๆนะครับ
ห บตะโคตรเนาะเป็นไงบ้างแพ้ชนะเนาะ
ชนะครับ ครับ60รอบชนะ
60 กว่ารอบ
ครับ
บาลองนะครับตัวเนี้ยนะ10 กว่าไฟเนาะ10 ถึง 15 ไฟไหม
ไม่น่าถึงแต่10 กว่า
10 อัพแน่เลยเนาะประมาณ10 11 12ประมาณนี้เนาะ
ครับ
นะครับตัวนี้นะครับบาลองนะครับตัวนี้ นะครับประดูรองเต้นะครับประดูรองเต้นะครับเดี๋ยว10 ไฟขึ้นนะครับผมจะเอาขึ้นทำเนียบโบราณนะครับ